อี สิ่งนี้คืนให้นาย ทำไมสร้อยคอที่หายไปเมื่อสองปีก่อนจึงอยู่กับนายได้ล่ะ คนของเฟเก็บมันได้ที่ก้นหุบเขานะแต่คืนให้ฉันได้สักพักแล้ว ฉันอยากจะคืนให้นายในคืนวันแต่งงานนะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ไม่เลวเหมือนกันนะ พ่อกับแม่บนสวรรค์จะต้องอวยพรให้พวกนายด้วยอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ หน้าที่สำคัญในการทำให้ตระกูลโลเปเตอร์เติบโต ผลิดอกออกผลก็ฝากด้วยนะ รีบกลับห้องเถอะ เจ้าสาวรออยู่ ไม่ต้องให้นายบอกฉันก็รู้นะ ซิน ฉันจำได้ว่านายส่งคนขึ้นเหนือไปหาตัวอย่างของยาต้องห้ามคืบหน้าบ้างหรือยัง ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย ถือว่าเนี่ยเป็นของขวัญจากฉันในวันนี้ก็แล้วกันนะ เอ๊ะ รับไว้สิ นี่มัน ยาต้องห้ามที่พวกนายต้องการยังไงล่ะ เธอหามันมาได้ยังไงนะ ต้องขอบคุณพวกนายที่ช่วยยึดถิ่นฐานทางภาคเหนือคืนมาให้กับฉัน ฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้คนที่เป็นเจ้าของถิ่นอย่างฉันจัดการจะดีกว่านะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ฉันเองก็ดีใจที่ช่วยพวกนายได้ งั้นฉันจะรีบนำตัวอย่างยานี้ไปให้อี แต่เมื่อกี้ฉันเห็นเขาออกจากงานไปแล้วนะ เออ งั้นฉันอย่าเพิ่งไปรบกวนเวลาของพวกเขาสองคนจะดีกว่า คุณนายไม่ยอมรออาบน้ำพร้อมกันงั้นเหรอเนี่ย อาจจะฉันไม่ชินที่ต้องอาบน้ำกับคนอื่นนะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าไม่เคยกันสักหน่อย อย่าอย่าหยุดพูดเลยนะ นายรีบไปอาบน้ำเลย รีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ยายถั่วงอก ฉันลืมหยิบเสื้อผ้าเข้ามาช่วยเอาไม้ฉันหน่อยสิ เอ๊ะ อืม นี่ ฟุบ เอ๊ะ นาย นายจะทำอะไร วันนี้มาลองในห้องน้ำกันไหม อย่าซนสิ รีบใส่เสื้อผ้าเลยนะ ฟุบ ฮะ อ้าย นายนายใจเย็นก่อนนะ ดูจากที่เธอทำ ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าแล้วล่ะ เออ เออ แพ้นายแล้วจริงๆ แต่เป็นตรงนั้นได้ไหม แต่ก่อนอื่นนายต้องใส่เสื้อผ้าก่อนนะ น้อมรับบัญชาครับ ฟลุป เออ ฉันสงสัยเกี่ยวกับรอยแผลตรงนี้ของเธอมานานแล้ว ถามเธอไปตั้งหลายครั้ง เธอก็ไม่ยอมบอกฉันสักที ครั้งนี้ช่วยบอกฉันจะได้ไหม <laughs> เป็นแผลที่ได้มาจากสงครามในอดีตนะอย่าพูดถึงอดีตเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คืออนาคต ไม่ใช่เหรอ ก็ได้ พูดถึงอนาคต ฉันว่าพวกเราควรจะมีลูกกันได้แล้วนะ เอ๊ะ แต่ แต่อุ๊บ ไม่มีแต่ ฉันต้องการตอนนี้ อือหือ รายงานครับ นกพิราบขาวกลุ่มแรกล้มเหลว นอกจากนี้เราได้ช่วยเหลือคุณหนูลิเลียกลับมาได้สำเร็จ ดีแล้ว การช่วยเหลือลิเลียให้สำเร็จคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่พวกนายต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของการทดลองกับสัตว์ในครั้งนี้ และครั้งต่อไปต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น ครับ ยังไงก็ยังเหลือเวลาอีกเหลือเฟือ ค่อยๆเรียนรู้กันและกันเถอะ ลั่วอี้โลเปเตอร์ อืม ปกติแล้วอี้มักจะวุ่นอยู่กับงานตลอด ดังนั้นทุกครั้งที่ฉันลืมตาตื่น ฉันจะเห็นเขาตื่นแต่เช้าและยุ่งกับงาน นานมากแล้วจริงๆ ที่ไม่ได้เห็นเขานอนเงียบๆในยามเช้าแบบนี้ <laughs> ฮิขนตายาวจัง <laughs> ฮะ ก็ขอโทษนะ ทำให้นายตื่นเหรอ ฉันตื่นตั้งนานแล้ว นายนายแกล้งหลับงั้นเหรอ กว่าจะมีวันที่ไม่มีงานในตอนเช้าแบบนี้ได้อะฉันเลยอยากจะนอนตื่นสายไปกับเธอน่ะ ยายถั่วงอก ร่างกายเป็นยังไงบ้าง อืม อย่าถามแบบนี้สิ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฟุบ อยากจะทำหน้าที่ของภรรยาอีกครั้งไหมล่ะ แต่แต่แต่เช้าเหรอ พูดอะไรของนายเนี่ย เด็กดีนะ กอกกอก คุณชายคุณนายอ่านเที่ยงพร้อมแล้วค่ะ เข้าใจละ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย เธอคิดว่าไงล่ะ วันนี้ฉันได้มอบหน้าที่ให้สิ้นปากษัตริย์ซาบไปชมเมืองหลวงนะคณะละครสัตว์ที่เขานำมาจะมาซ้อมกันในใจกลางเมืองด้วย ถ้าพวกเธอไม่มีอะไรต้องทำก็ไปชมกันได้นะ จะได้ไปขอบคุณและต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากแดนไกลในนามของโลเปเตอร์ด้วยเลย ก็ได้ช่วยเหลือพวกเราไว้มากมายในตอนงานแต่ง การไปขอบคุณเขาด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว เธอคิดว่าไงล่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันเองก็อยากจะดูละครสัตว์ด้วย เอ๊ะ ระวังหน่อยสิ อืม เรารู้สึกอ่อนเพลียตั้งแต่บ่าย แล้วก็ยังปวดไปทั้งตัว ไม่สบายเหรอ <laughs> เปล่า แค่ค่อนข้างประหม่าและคาดหวัง เพราะนี่เป็นการดูละครสัตว์ครั้งแรกน่ะ งั้นเหรอ จะทำให้ทุกคนเสียบรรยากาศไม่ได้ อืม อี้มากันแล้วเหรอ อืม กษัตริย์ซากล่ะ พระองค์สัตว์ว่าพระองค์จะนำละครสัตว์อันเป็นที่รักด้วยตัวเองนะ ไม่น่าจะใช่แค่แนะนำนะ ดูเหมือนว่าตัวเองก็แสดงด้วย เอ๊ะ ด้านล่างไม่มีตาข่ายป้องกันเลย มันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ ฮายินดีต้อนรับสู่การซ้อมของเรา พวกเรา เอ๊ะ ฟุบ หึ ฟุบ ท่านสิ้นช่างมีน้ำใจและพึ่งพาได้จริงๆเลยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ จุ๊บ นี่คือรางวัลค่ะ เออ ดูเหมือนจะมีสาวติดหมอนั่นอีกแล้ว ครครา หิวจังเลย พี่ครับ เมื่อไหร่พวกเราจะได้ทานอาหารสักทีผมหิวแล้ว เย็นไว้เนาะ ใกล้แล้วล่ะ ฟุบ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  จึก ฟิว ฮ่าฮ่า ชิบ อาหารเย็นวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ต้อนรับนะคะ ไม่เป็นไรครับ ถือเป็นเกียรติของทางเรา วันนี้ทุกคนน่าจะเหนื่อยกันแล้ว สิ้นนะช่วยไปส่งเจ้าหญิงซักด้วยนะ เออ ได้ จะดูเหนื่อยมากเลยนะ นอกจากนี้ดูเหมือนอุณหภูมิจะสูงอีกด้วย ฟุบ ไข้ขึ้นเหรอเนี่ย หรือก็คือวันนี้ทั้งวันเธอพยายามฝืนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ อืม เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองไม่สบายนะ เออ <laughs> ก็แค่รู้สึกเพลียนิดหน่อยนะ ไม่ถือว่าป่วยหรอกมั้ง ยายถั่วงอกโง่ ถ้ารู้สึกไม่สบายก็พูดออกมาสิ อื ช่างเถอะ ฉันผิดเองที่ไม่ได้สังเกตนะ ขอโทษนะ ฉันแค่คิดว่าในฐานะภรรยาของนายฉันไม่ควรทำตัวเอาแต่ใจนะ และไม่ควรพลาดอาหารค่ำมื้อสำคัญ เอ้ย ฟุบ ทั้งที่เธอสามารถเอาแต่ใจกว่านี้ได้แท้ๆ เยโง่เอ้ย <laughs> เป็นเสียงของหัวใจที่กำลังเต้นรัว คุณนายเป็นไข้ที่เกิดจากความเหนื่อยล้ามากเกินไป หลังจากนี้ให้ใส่ใจเรื่องอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอก็จะดีขึ้นเองครับ งั้นก็ดีแล้ว ไปส่งหมอด้วย ครับ อี โปก เอ๋ ทำอะไรของนายนะ ยังมีหน้ามาพูดอีก ภรรยาของนายต้องมาป่วยในวันแรกหลังแต่งงาน เพราะความเอาแต่ใจของนายใช่ไหม ถ้าเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป มันน่าอายขนาดไหนนะ เออ ฉัน ช่างเถอะ นายไม่ต้องอธิบายหรอก ต่อไปนี้ก็ควบคุมอารมณ์ด้วย ตกใจหมดเลย เมื่อก่อนไม่เห็นรู้เลยว่าหลัวเต๋อก็จะมีมุมนี้กับเขาด้วยนะ ต้องให้หมอนั่นมาสอนซะได้ ฉันเองก็รู้ว่าต้องดูแลภรรยาให้ดีเหมือนกันเลยนะ ดูเหมือนจะต้องอดทนไปอีกสักพักแล้วแฮะ ก๊อกก๊อกก๊อก หืม มีอะไรไม่รู้เรื่องไงว่าคุณนายต้องพักผ่อนนะ ขอโทษค่ะคุณชาย แต่คุณซินติดต่อมาว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องรายงานให้คุณชายให้ได้นะคะ หืม อีสถานการณ์เป็นไงบ้าง ตามการตัดสินเบื้องต้นของสถานการณ์หน้าที่เกิดเหตุ ชายคนนี้ถูกโจมตีโดยสัตว์ร้ายเมื่อคืนนี้ หืม สัตว์ร้ายเหรอ นายสงสัยเจ้าหญิงซาร์งั้นเหรอ ฉันเองก็ไม่อยากจะคิดแบบนั้น แต่นอกจากองค์กรใต้ดินแล้ว มีหลายจุดที่ทำให้ฉันสงสัยในตัวเขา โดยเฉพาะคณะละครสัตว์ที่เขาพามา ผู้ต้องสงสัยคือมนุษย์หมาป่าแฝดคู่นั้น แล้วยังผู้ฝึกสอนที่สามารถทำให้สัตว์ร้ายเชื่องได้ พวกเขาอาจเป็นฆาตกรในคดีนี้ แต่ฉันไม่คิดว่าจะมีใครโง่ขนาดที่ลงมือโจมตีคนอื่นในสถานที่ที่ตัวเองไม่คุ้นเคยหรอกมั้ง นอกจากนี้เธอยังเป็นแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างประเทศ เป็นการยากที่จะสอบสวน ถึงจะมีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อย แต่เราก็ต้องหาวิธีตรวจสอบเพื่อแยกเจ้าหญิงออกจากบุคคลน่าสงสัยออกไปก่อน จะเป็นการดีที่สุด ฉันเข้าใจแล้ว งั้นทางด้านเจ้าหญิงปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันได้เลย อืม จริงสิ สิ้น บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เป็นเขตอำนาจของตระกูลโนเวียน บางทีนายอาจจะต้องเจอกับคนคนนั้น เรื่องมันผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว นี่นายยังเป็นห่วงฉันอยู่อีกเหรอ อืม ก็นายมีปมในใจอยู่แค่เรื่องเดียว นายคิดว่าไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันพาตัวเองออกจากตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว ถึงแม้จะต้องเจอกันอีกครั้ง ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก ยังไงก็ตาม ขอให้นายรู้ไว้ว่า ฉันคอยเป็นกำลังใจให้นายเสมอนะ เอ๊ะ <laughs> อืม เฮ้ย น่าเบื่อจัง ทำไมฉันถูกขังให้อยู่ในบ้านในวันทำงานแบบนี้นะ นึกย้อนกลับไป คุณชายสั่งมาว่ายังไงวันนี้คุณนายต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ คุณชายไปทำหน้าที่ราชการนะคะ คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาแค่เป็นไข้นิดหน่อยเอง อีเมจจะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เลย คืนนี้จะต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องให้ได้เลย ตอนนี้แดดค่อนข้างแรง ฉันว่าเข้าไปพักด้านในจะดีกว่านะ เอ๊ะ หลัวเต๋อ ขอบคุณที่เตือนค่ะ อึดอัดจริงๆแฮะ ไม่น่าเชื่อเราที่เคยเผชิญหน้ากันด้วยดาบจะได้มาอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน แล้วยังเป็นครอบครัวเดียวกันอีกด้วย โลกนี้ช่างอัศจรรย์เสียจริงนะ รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังล่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ งั้นก็ดีแล้ว อี้เขา ในบางแง่มุมก็ยังเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโต เธออาจจะต้องทนเขาในบางครั้งนะ แต่ในตอนที่เขาเอาแต่ใจ ฉันว่าเธอจะไม่ฝืนตัวเองเพื่อตามตามใจเขา จริงๆแล้วฉันเองก็มีข้อเสียอยู่มากมายเลยค่ะ แต่ฉันพยายามเติบโตไปพร้อมกับอี้นะคะ จากเด็กน้อยในวันนี้ ตอนนี้ได้เป็นภรรยาแล้ว ต่อไปนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เอ๊ะ <laughs> ฉันตั้งหากละค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปทำงานที่สภา ถ้าเธอต้องการอะไรก็บอกพ่อบ้านได้เลยนะ ค่ะ หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับหลัวเต๋อในช่วงเวลาที่ผ่านมา รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนไปเยอะเลย มันก็ชินกับเขาที่สุภาพแบบนี้เลยแฮะ ฟุบใครเอ่ย เสี่ยวหลิง มาได้ยังไงเนี่ย ก็เป็นคนส่งคนไปบอกผมที่โรงเรียนว่าพี่ป่วยนะครับ ผมก็เลยมา อืม ฝึบ ถ้าได้พักอยู่ที่นี่กับพี่ได้ก็คงจะดี พี่ก็รู้จักอ้อนคนอื่นเขาเหมือนกันเหรอครับเนี่ย สงสัยพี่เขยจะรักและตามใจพี่มากแน่ๆเลยครับ การมีครอบครัวที่รักคุณช่างเป็นเรื่องที่มีความสุขจริงๆ งั้นฉันไปหาเจ้าหญิงซากก่อนนะ แล้วฉันจะกลับมารายงานในภายหลัง ฝากด้วยนะอี้ ฉันจะรอ อืม ขอบคุณค่ะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่ะ พี่คะ โชคดีจริงๆ ฉันถูกไล่ออกจากตระกูลแล้ว โปรดอย่าเรียกฉันแบบนั้นอีก แต่ว่าพ่อคิดถึงพี่มากจริงๆนะ ขอแค่พี่กลับไป เขาไม่ได้คิดถึงฉัน เขาแค่ต้องการพลังที่ตื่นขึ้นของฉัน เพราะฉะนั้น ครั้งหน้าอย่าได้ทักฉันอีกเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะ